รายการมานาภาษามือ ตอนกำเนิดโมเสสผู้นำที่ยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ ผมชื่อพงศักดิ์วัชระสัมพันธ์กุล วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่น่าสนใจในพระคัมภีร์ศาสนาคริสต์กันครับ ตอนนี้หัวข้อกำเนิดโมเสสผู้นำที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้ามีแผนการที่ดีต่อชนชาติของพระองค์ เมื่ออิสราเอลต้องกลายเป็นทาสในอียิปต์ เกิดอะไรขึ้น เรื่องตอนนี้จะเป็นอย่างไร เริ่มต้นเรามาเรียนรู้คำศัพท์ในตอนนี้กันก่อนนะครับ แนะนำคำศัพท์ภาษามือคริสเตียน คำศัพท์ โมเสส มิเรียม แม่ กษัตริย์ อิสราเอล ปกครอง เสียชีวิต พี่สาว ทารก ซ่อน จัดเตรียม ตะกร้า พระราชวัง พระธิดา เมตตา เลี้ยงดู เมื่อเราทราบคำศัพท์แล้ว เราจะนำทุกคนเข้าสู่คำถามและคำตอบของเราในตอนนี้กันครับ มีอะไรเกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอล คำถาม มีอะไรเกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอล คำตอบ ในพระธรรมอพยพบทที่หนึ่ง บอกว่า หลังจากที่โยเซฟเสียชีวิตไปนานแล้ว คนอิสราเอลที่เป็นลูกหลานของยาโคบก็ได้มีจำนวนมากในอียิปต์ และมีกษัตริย์องค์ใหม่ที่ไม่รู้จักโยเซฟและไม่สนใจคนอิสราเอล กษัตริย์บังคับให้ทำงานหนัก และฆ่าทารกของคนอิสราเอล เพราะกลัวว่าจะมีมากกว่าคนอียิปต์ ทำไมทารกโมเสสจึงถูกจับใส่ลงในตะกร้าลอยแม่น้ำ คำถาม ทำไม ทารกโมเสส จึงถูกจับใส่ลงในตะกร้าลอยในแม่น้ำ คำตอบ กษัตริย์ใหม่อียิปต์ปกครองด้วยความโหดร้าย สั่งให้ฆ่าทารกชายทุกคนที่เกิดใหม่ แม่คนหนึ่งนำทารกของตัวเองที่เกิดใหม่ไปซ่อน แต่ทารกก็ร้องไห้เสียงดัง พระเจ้าจึงเป็นผู้ที่จัดเตรียมแผนการให้แก่เธอ เธอทำตะกร้าแล้วทาด้วยยางมะตอยเพื่อไม่ให้น้ำเข้า เธอนำทารกวางในตะกร้าแล้วนำไปวางไว้ริมแม่น้ำ พี่สาวของทารกชื่อมิเรียม คอยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับน้องของเธอ ใครพบทารกโมเสสและรับเลี้ยงไว้ คำถาม ใครพบทารกโมเสส และรับเลี้ยงไว้ คำตอบ พระธิดาของกษัตริย์ลงไปเล่นน้ำที่แม่น้ำ ได้เห็นตะกร้าใบหนึ่งลอยตามน้ำมา จึงตรัสสั่งให้สาวใช้ไปรับตะกร้าใบนั้นมา เมื่อเปิดออกดูก็เห็นทารกกำลังร้องไห้ พระธิดาทรงเมตตาทารกนั้น และสั่งให้หาคนมาเลี้ยงดู พี่สาวจึงไปเรียกแม่ของเธอมา แม่ของทารกจึงมีความสุขมากที่ได้ลูกกลับไปเลี้ยงดูที่บ้านของตัวเอง และเธอก็ได้สอนเด็กคนนี้ให้อยู่ในทางของพระเจ้า เมื่อทารกโตขึ้นแล้ว พระธิดาก็มารับเขาไปไว้ในพระราชวัง และตั้งชื่อให้ว่า โมเสส สรุป เพราะพระเจ้าอยู่กับชาวอิสราเอล เมื่อชาวอิสราเอลพบกับปัญหา พระเจ้าทรงเมตตา และจัดเตรียมให้ชาวอิสราเอลได้รับการช่วยกู้ผ่านทางทารกน้อยคนนี้ ในตอนต่อไปเรามีเรื่องดีๆ มีสาระความรู้มาแบ่งปันอีกมากมาย พบกันใหม่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ สวัสดี